สวัสดีครับมาดูแนวทางหุ้นรอบบ่ายของวันศุกร์ที่สามนะครับ นะครับ ชุดนี้เป็นสองตัวล่างนะครับรูดขึ้นลงยี่สิบสี่ตัวนะครับ นะครับตั้งแต่นี้เคบ่ายจีนบ่ายฮั่งเส็งบ่ายนะครับ นะครับ ของวันศุกร์นี้เลขล่างที่สามสิบแปดนะครับสามสิบแปดรูดขึ้นยี่สิบสี่ตัวคือหกสิบสองนะครับสามสิบแปดถอยลงยี่สิบสี่ตัวก็คือสิบสี่นะครับ เหมือนเดิมนะครับถ้าเข้านี้ เค ก็คือหยุดนะครับ เพราะเลขเข้าแล้วได้เงินแล้ว เลขเข้าแล้ว ก็ต้องหยุดนะครับ แต่ว่าถ้านี้เคไม่เข้าก็มาตามต่อที่จีนเบิ้ลทบเข้ามานะครับหรือว่าถ้าโชคไม่ดีจริงก็คือต้องมาเข้าที่ห้างเพื่อเอาทุนคืนนะครับ แล้วก็รอวัน ต่อไปหรือว่ารอ หุ้นตัวอื่นหรืออะไรตัวอื่นนะครับเพื่อจะมาทำกำไรต่อไปนะครับตรงนี้ก็ไม่แนะนำให้ท่านมาที่เข้ามา ใหม่ๆนี่คือรูดหนักๆนะครับเพราะว่า ถึงแม้เลขจะมีเข้านะครับแต่ก็มีหลุดนะครับถ้าเกิด ผมก็ไม่รู้ว่าวันไหนมันจะเข้ามันจะหลุดนะครับแต่น้อยก็ต้องต้องใช้วิทยาส่วนตัวในการในในการรูดตรงนี้ สักสักนิดนึงนะครับ ส่วนถ้าช่วงไหนมันเข้าดีนะครับก็ถือว่าได้กำไรไปนะครับแต่ว่า ผมก็ตอบไปได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับว่ามันจะเข้าช่วงช่วงไหนบ้างนะครับ ก็ถ้าถ้ามันเข้าก็เก็บเก็บกำไรสะสมเป็นกำไรไว้ก่อนนะครับนะครับแล้วเดี๋ยวมาดูผลกันนะครับ เลขล่างที่สามสิบแปดครับของวันศุกร์นะครับ นะครับ